Happy Valentine Day นะคะทุกคนวันนี้มาอวดออเดอร์ลูกค้ากันลูกค้าซื้อให้แฟนคือน่ารักมาก ลูกค้าได้มาสั่งเป็นไดฟุกุ 6 อันนะคะ คือนางซื้อให้แฟนนะทุกคน แม่ค้าก็คือว่าแพ็คไปข่อยไป เซตขนมมัดใจแฟนวาซานแล้วทางร้านนะคะก็รับเขียนการ์ดด้วยนะคะ จะเป็นคำอวยพรหรือว่า Happy Valentine หรือว่า Happy Anniversary ก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบว่าส่งจดหมายไปให้สาวกรุบๆแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้ยังมีไดฟูกุอยู่นะคะ มีครบทุกรสเลยค่ะทุกคน 10 ชิ้น 150 บาทส่งฟรีไปเลยจ้า อยากจะบอกว่ารอบที่แล้วที่เอาไดฟูกุมานะคะ ลูกค้าซื้อไปวันเดียวแล้วลูกค้าก็มาถามหาอีกทุกคนคืออร่อยมาก จนตอนนี้คือต้องรับมาเพิ่มอีกแล้วจ้า ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
พี่คะ ลง TikTok ให้ด้วยนะคะ ไม่ลงไม่เอาค่ะ ก็มีน้องคนนึงนะคะ มาสั่งของกับจอยปกติเลย แต่ว่าสั่งแบบเก็บปลายทาง น้องมาสั่งเบบี้ลา2ก้อน จอยก็รวมยอดแล้วก็ส่งที่อยู่ปกติ และตามมาด้วยคำว่าถ่ายลง TikTok ให้ด้วยนะคะ คือปกติอะจอยก็ลงอยู่แล้วไง แต่ว่าจะลงตามคิว เพราะจอยลงให้ทุกคนเลย จอยก็เลยบอกน้องไปว่าได้จ้า แต่จะลงตามคิวนะ น้องบอกว่าขอวันนี้ค่ะ อยากดู ไม่ได้ไม่รับของค่ะ เอ้าอีนี่ มึงจะขีดวันนี้เหรอ เร่งจัง ก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ส่งของค่ะ และนางก็บล็อกใจไป ไอ้เรื่องลงคลิป TikTok เนี่ยจะลงให้ทุกคนนะ แต่อย่าเร่งเพราะจะมีงานทำ
คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเราจะเจอคนทั้งหมด 3 ประเภทค่ะหนึ่งเลยเป็นพวกมีแฟนแล้วแบบว่าได้ของขวัญได้กระเช้าดอกไม้มีสติกเกอร์หัวใจติดเต็มชุดนักเรียน กับประเภทที่ 2 ไม่มีดอกไม้ แต่มีแฟนนะ แต่แฟนไม่ให้ดอกไม้ไม่ให้ตุ๊กตาไม่ให้อะไรเลย สุดท้ายก็คือทะเลาะกันค่ะ และประเภทที่ 3 ที่พี่เป็นมาโดยตลอดนะคะ ก็คือประเภทที่มึงจะอินอะไรกับทุกเทศกาลขนาดนั้น แบบคือเมื่อก่อนเรียนมปลายใช่ไหมคะ คนที่เขาสวยๆ หรือเขาคนที่เขาพี่คะพี่ส่งพัสดุมาซ้ำอีกกล่องนึงค่ะ แต่ว่ากล่องเนี้ยเก็บเงินปลายทาง 130 บาท ให้ชื่อว่าน้องชานม ทางเราก็เลยบอกว่าขอทราบใบแปะหน้าพัสดุได้ไหมคะ ขอดูพัสดุที่ส่งไปซ้ำได้ไหมคะ เพราะว่าทางเราเช็คเลขพัสดุในระบบ ส่งไปบ้านเนี้ยมีออเดอร์เดียวแล้วก็ได้ของไปนานแล้ว น้องก็บอกแบบมูนเงินงี้แบบหนูไม่ได้เก็บไว้พี่โอนเงินมาคืนหนูได้ไหม130เราก็เลยแบบว่าโทรหาขนส่งแล้วก็บอกว่าพี่คะ พี่ส่งพัสดุไปซ้ำหรอคะ พี่ไปเรียกเก็บเงินกับลูกค้าหรอคะ ขนส่งบอกไม่เลยครับ ผมสาบานได้ ผมไปส่งน้องเขาแค่ครั้งเดียวผมไม่ได้ส่งซ้ำไม่มียอดเก็บปลายทางสรุปโป๊ะค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะ มีน้องคนหนึ่งทักมาแล้วก็บอกว่าร้านพี่มีสีชมพูไหมครับเบนก็งงไปแป๊บหนึ่งนะคะ และถามกลับไปว่าน้องอยากได้อะไรเป็นสีชมพูเหรอคะของร้านพี่อะครับ ขายอะไรที่เป็นสีชมพูไหมเบนก็เลยถามว่าน้องอยากได้แบบผิวหน้าหรือว่าผิวกาย คือพอดีผมอะมีเงินอยู่500 บาท แล้วผมอยากจะสั่งของสีชมพู ให้กับแฟนผมในวันวาเลนไทน์เบนก็ตอบกลับไปว่าคือปกติอะพี่ไม่ได้จัดเซตให้ใครนะ แต่เห็นว่าน้องทักมานะ แล้วพี่ก็จะจัดให้เป็นเซตสีชมพูใช่ไหมมีงบ 500 บาท แล้วอยากเขียนการ์ดไหมเดี๋ยวพี่เขียนให้เขียนครับ เขียนชื่อผมแล้วก็รักเขานะครับ ทุกคนคือแบบน่ารักมากอิจฉาเด็กมากบอกเลย
君の虜になって。
มาต่อกันที่ EP 2 นะคะทุกคนต่อจากเรื่องเมื่อวานนี้ที่พี่หมิวได้ลงคลิปไปก็คือที่เพื่อนให้เพื่อนแพ็คของให้นะคะ ซึ่งวันนี้มันมีอะไรที่เลิศกว่านั้นนะคะ ก็คือของไปถึงลูกค้าแล้วแล้วน้องก็ทักมา พี่ของหนูไม่มีของแถมเลยกล่องหนูไม่มีของแถมเลยพี่หมิวก็เลยว่าอุ้ยเตงพี่ขอโทษนะพี่ใช้เพื่อนแพ็คของแล้วมันไม่รู้ว่าต้องใส่ของแถมลงไปค่ะ ล่าสุดน้องก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ก็คือทุกคนรู้ไหมที่อยู่มันแปะยังไง ปกติที่อยู่พี่หมิวก็จะแปะแบบตรงๆขอบกล่องใช่ไหม อีนี่มันเล่นแปะแบบกลางกล่องกลางกล่องไม่พอแปะเอียงด้วยกับหัวกับหางอะไรของมันก็ไม่รู้เลิศมากแล้วของแถมก็ไม่ใส่ แปะที่อยู่ก็แปะกับหัวกับหางเลิศมากจากเพื่อนฉันคือ number one ที่สุด
เดือนแห่งความรักก็ต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรนิดนึง เออ เจ๊ คือหนูไม่เข้าใจเจ๊ส่งอะไรมาหรอ หนูไม่ได้สั่งนะ และเนี่ยหนูเปิดกล่องดูเนี่ย3-4อย่าง เอ้าเหรอ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ สรุปก็คืออีกคนเป็นคนสั่งแล้วก็ส่งไปที่อยู่เรานะ ฉันก็เลยแคปรูปไลน์ไปให้ดู โป๊ะแตกจ้ะเจ๊ ผัวหนูเอง
โอ้ยร้านนี้แม่งส่งของโคตรช้าเลยว่ะกูหลังกูไม่ซื้อแล้วน้องคะคืออะไรเอ่ยทำไมอยู่ดีถึงทักมาอย่างเงี้ยเอ้าก็หนูสั่งของร้านพี่ไปแล้วเนี่ยดูดิกี่วันแล้ว4 วันแล้วยังไม่ได้ของสักทีส่งของอะไรบอกแจ้งเลขก็ไม่เห็นมีชื่อหนูไทม์ไลน์เลยไหนพี่บอกว่าส่งแฟน1-2 วันรอรับของได้ยังไงนี่อะไรมา4 วันแล้วไม่ได้ของสักทีหนูขอเงินคืนเลยนะคะหนูไม่เอาแล้วค่ะหนูไม่รอแล้วขอโทษทีค่ะลูกค้าเดี๋ยวนะจะรีบเช็คเลขให้เลยนะคะถ้าเกิดไม่มีเลขเนี่ยเดี๋ยวนะจะรีบโอนเงินคืนให้เลยค่ะกูก็เลื่อนเลื่อนหาเช็คที่อยู่ไป เดี๋ยวนะอีนี่ที่อยู่ก็ไม่เคยให้กูเงินยังไม่เคยโอนเลยให้กูส่งของอะไรวะน้องคะก่อนที่น้องจะมาวีนนะคะน้องช่วยดูก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยคือมึงโอนเงินยังเอ่ยเงินยังไม่โอนเลยค่ะสั่งของทิ้งไว้แล้วก็ไม่โอนเงินจะมาทวงของบอกของเงินคืนมึงบ้าปะเนี่ยฮะใครเขาจะไปส่งของให้มึงมึงยังไม่เคยโอนเงินเลยที่อยู่ก็ยังไม่ส่งโอ้โหที่อยู่มึงยังไม่ส่งให้กูจะส่งของยังไงหนูโอ้ไปไหนก็ไปไปรำคาญอุ้ยจริงนะคะพี่หนูน่าจะจำผิดร้านนะคะพี่หนูขอโทษนะคะเมื่อกี้ที่หนูวินไปหนูไม่ได้ดูจริงค่ะพี่หนูขอโทษนะคะโอ้โหมาด่ากูเต็มที่แล้วก็จากไปด้วยคำว่าหนูขอโทษนะคะพี่หนูจำไม่ได้ค่ะหนูลืมคิดได้เลยมึงเลยแล้วกัน
ถูกต้องแล้วเราทำอะไรไม่ได้นอกจากสู้ต่อไปนะคะสำหรับใครที่แบบยังขายไม่ได้เลย หรือว่ายอดตกในช่วงนี้ ท้อได้น้อยได้นะ แต่ว่าอย่าเลิกทำอย่าหายไปนะคะทุกคน ถ้าวันนี้เราท้อ แล้วเราล้มเลิกสิ่งที่เราเคยตั้งใจไว้ ทุกคนของที่สต็อกมาล่ะ เงินที่ลงไปล่ะ ถ้าทุกคนไม่ลุยต่อมีแต่จมกับจมเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลุยคิดหาช่องทางใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำมีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวัน ทำให้คนที่คอยติดตามเราอยู่เชื่อมั่นในตัวเราให้ได้ มันจะต้องมีวันหนึ่งแหละที่เขาเห็นความตั้งใจ
พี่จอย หนูขายหมดแล้วนะ 20 ก้อน คือจอยได้ยินคำนี้จอยตกใจมากๆ เมื่อมีน้องตัวแทนพิมพ์มาบอกแบบนี้ ถามว่าทำไมจอยถึงตกใจ คือน้องคนนี้เขามาเปิดบิลเบบี้รัสกับจอยใช่ไหมและยังไม่ถึง 5 วันเลย น้องตัวแทนก็มาเพิ่มสบู่อีก 50 ก้อน แล้ววันต่อไปน้องก็มาบอกจอยว่าขายหมดแล้วนะพี่ 20 ก้อนอะ จอยก็เลยตกใจเพราะน้องเอาไปขายยังไม่ถึง 5 วันเลยเว้ย น้องขายหมดไป 20 ก้อนแล้ว คือน้องเป็นคนที่ขายเก่งมากๆ และจอยก็เลยถามน้องว่าตัวเองเน้นขายทางไหน น้องบอกว่าเน้นขายให้คนใกล้ตัวค่ะพี่ คนแถวบ้านคือช่วยอุดหนุนกันดีมากๆ เก่งมากเลยคือ number one มาก เอานิ้วโป้งไปเลย
อีเด็กคนนี้ต้องชื่อว่าแสบเพราะว่าแสบมากจริงๆ เรื่องมีอยู่ว่านางมาสั่งปลายทางกูมึงยอดเยอะมากๆ และปลายทางร้านพี่เนี่ยถ้าเกิดมาสั่งอ่ะจะรู้กันหมดเลยว่าต้องให้เบอร์ผู้ปกครองพร้อมที่อยู่ในการจัดส่งต้องเป็นเบอร์ผู้ปกครองเท่านั้นพี่จะโทรไปเช็คกับผู้ปกครองว่าผู้ปกครองรับทราบไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยโทรไปเช็คเลยมึงแล้วของไปส่งที่บ้านผู้ปกครองโทรกูมาด่าแบบว่ายับมากคุณเป็นแม่ค้าที่ไม่มีจรรยาบรรณค่ะลูก7 ขวบเองทำไมกล้าส่งของมาให้พอกูโดนด่าเสร็จแล้วใช่ไหมกูก็เลยปรับกติกาใหม่ว่าถ้าสั่งปลายทางกูต้องไปคุยกับผู้ปกครองก่อนแบบให้ผู้ปกครอง confirm ที่บางคนนะมันเอาโปรไฟล์รูปใครมาใส่ก็ไม่รู้กูไม่ได้มานั่งเช็คขนาดนั้นแม้กูไม่ว่างเข้าเรื่องก็คืออีน้องคนนี้สั่งของยอดเยอะมากๆมันให้เบอร์ผู้ปกครองกูมาแต่กูโทรไปปุ๊บหมายเลขนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการกูก็เลยแชทกลับไปว่าโทษนะคะให้เบอร์พี่ผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าหมายเลขนี้ยังไม่ได้เปิดบริการนางบอกว่าเพื่อนนางเป็นคนสั่งนางไม่รู้เรื่องกูนึกในใจนี่มึงโกหกกูใช่ไหมมึงเจอกูเลยคือนางก็ทิ้งที่อยู่กับเบอร์ผู้ปกครองให้กูถูกไหมฉันก็เลยตอบกลับข้อความที่อยู่นางว่าอันนี้เป็นที่อยู่เพื่อนใช่ไหมคะแสดงว่าพี่แจ้งความที่อยู่เพื่อนได้เลยเนาะนางก็จำนนด้วยหลักฐานไปต่อไม่ได้ค่ะนางก็บอกว่าขอโทษค่ะพี่หนูแกล้งพี่เล่นเฉยๆค่ะหนูรู้เท่าไม่ถึงการเฮ้ยมึงมันไม่ตลกนะคือถ้ากูไม่โทรไปเช็คผู้ปกครองอะกูส่งของไปเลยอะใครเป็นคนเสียค่าส่งคะกูค่ะกูเสียค่ะแม่งเอ้ย